อันนี้ผาติกรรมสังฆทานของวันที่ สิบสอง มีนาคมแล้วก็ ของวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุง ยอดทั้งหมดก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ด บาท สังฆทานชุดละ สองพัน บาท สิบหก ชุด สังฆทานชุดละ หนึ่งพัน บาท สิบเอ็ด ชุด สังฆทานชุดละ ห้าร้อย บาท สิบเจ็ด ชุด สังฆทานชุดละ หนึ่งร้อย บาท สองร้อยสี่สิบเอ็ด ชุด สาธุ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  สาธุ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  สาธุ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 
เก็บผ้าได้เลยค่ะ
สาธุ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  สาธุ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 
ขออนุญาตถวายชุด
จับร่วมกัน สาธุขอให้ได้ด้วยนิยมนะสุขภาพแข็งแรงเป็นปัจจัยเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน ให้ได้ปัญญาดีๆนะลูกนะได้อายุที่ยืนยาวนะลูกนะ
นั่งรับพรได้ค่ะ มาทำงานนะคะรับนะคะด้านโลก
ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุงญาติโยมก็รับพรนะโยมนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมีชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิ สนิจังวุธาปจายโนจัต ตาโล ธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ก็ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาทุกอย่าง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการทำบุญในวันนี้ในครั้งนี้ก็บันนะโยมนะ
ถ้าอยากเห็นตัวเองบอกก็